นูเทลล่าล้วนนะจ๊ะ นูเทลล่าล้วนแบบนี้
โอ้เลิศ
แบบนี้ เห็นปะ แบบนี้ นี่คือนูเทลล่าล้วนเปี๊ยะโมจิรสสลิมอร่อยมาก แป้งหนึบมากบอกเลยลูกค้าจ๋า อันนี้คือนูเทลล่าล้วน อันนี้คือโอริโอไซส์เล็กค่ะ อันนี้จะเป็นโอริโอช็อกดูไบ โอริโอช็อกดูไบไซส์เล็กดูนี่
แป้งชาไทย
แป้งชาไทยจ้ะ ดูนี่นะ
เลิศ
เดี๋ยวหั่นให้ดู
อ่ะดู
เดี๋ยวหั่นให้ดู จึงๆ
อ่ะ ปาด ไหลใส่มือซะ
นี่เด้อ
เออ
นี่
บือ
ดู
ปาดยืดออกมายืดออกมา
อันนี้คือ
จบแล้ว น่ากินมาก
เอาไง นี่นะ เอาไซส์เล็กก่อนไหมจ๊ะ อันนี้คือมีโอริโอ มีช็อกดูไบ ใครที่ไม่กินฝอยทองแนะนำไส้นี้ฉ่ำๆเลิศๆอ่ะ
ถูก
เอาก้อนใหญ่ด้วยไหมน่าอีมากบอกเลยว่าโคตรอร่อยโคตรฉ่ำ
เอาไซส์ไหนก่อน
สาธุเลยวันนี้ขอ mission complete ที่เถอะ
เออ
เอาไซส์เล็กไหมไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
เอาไซส์เล็กเปิดไปเลย
ไซส์เล็กราคานะคะ ลูกค้าจ๋า เอาก้อนใหญ่ด้วยไหมก้อนใหญ่นี่นะคะ จะเป็นใหญ่แบบนี้บิ๊กเบิ้มแบบนี้ มีแป้ง10,000คนดู สาธุ